ยี่สิบสามนาฬิกาวันนี้พันตำรวจโทพานุพงษ์นิ่มสุวรรณ สวจราจรสภ.เมืองพัทยานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยาตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในช่วงเจ็ดวันอันตรายสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณแยกเทพพระยาเมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเพื่อช่วยลดสถิติของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตั้งด่านตรวจสกัดสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบนอกเหนือจากตรวจในเรื่องของการเมาแล้วขับแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะสุ่มตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของผู้ขับขี่หากพบว่าเกินปริมาณที่กฎหมายกำหนดไว้จะต้องถูกควบคุมตัวดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งในช่วงสงกรานต์ค่ะประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศก็เดินทางมาเที่ยวที่เมืองพัทยาเป็นจำนวนมาก พัทยาปกติก็เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ
ยิ่งพอสงกรานต์ยิ่งคึกคักเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเข้มงวดเป็นพิเศษค่ะพร้อมฝากเตือนมาด้วยว่าถ้าหากมีการเฉลิมฉลองดื่มดื่มได้แต่ขอร้องว่าห้ามขับยานพาหนะโดยเด็ดขาดเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทั้งกับตนเองและที่สำคัญเลยคือผู้อื่นค่ะ
เออ ครับ